ฮัลโหล marathoner
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ รอบนี้จะพามาดูความสนุกกับสนามวิ่งที่ใครๆก็มาวิ่งได้
สู้สู้
เพราะแค่กดสมัครและเก็บกระเป๋า จองตั๋วเครื่องบินและที่พัก อ้อ อย่าลืมซ้อมวิ่งด้วยนะคะ
แสดงว่า ตกไปแล้ว
ใช่แล้ว
นี่ก็ตกอยู่
สนามนี้คือ Seoul Marathon 2025 ค่ะ
นี่เลยใส่เลย ตอนนี้เวลา 5:30
แต่ออกตัวไว้ก่อน รอบนี้จิ๊บลงแค่ 10 โลนะคะ
มาราธอนเนอร์โชคดีนะ อย่าปล่อยจอย ไปสุด
เพราะ cut off สนามนี้
รัว
5 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ห้ามเกิน เราเลยขอลงแค่ 10 โลละกัน
ตื่นเต้น ใช่ สภาพผู้ประสบภัย ไม่รู้เป็นน้องไม่รู้ผู้ประสบภัยไม่แบบ
บรรยากาศก่อนวิ่งไม่คิดไม่ฝัน
คิว
ฝนตกจ้า
ต้องรออ่ะผมแล้วก็วิ่งฟลอยมันจะบางฝนตก
เริ่มกันเลยค่ะ 10 โล ฝนตกชุ่มฉ่ำ อุณหภูมิเขาบอกว่า 5 องศา แต่ feel like -1
ฝนตกตลอดทางเข้ามาแล้ว10 โลหนาวมากฝนตกไม่ได้สักเลยไม่เป็นไรถ้าบ้านก่อน
ไม่ซ้อมพร้อมเลยไม่มีอยู่จริงไปซ้อมมาใหม่นะจ๊ะสาว
หนาวเย็นหนาว
และนี่คือบรรยากาศงานวิ่ง 10 โล Seoul Marathon 2025 ค่ะ